สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Zap Social กับข่าวที่มีการกดแชร์ แล้วก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้กับผม Nisit Ketkaew นะครับหนึ่งเรื่องราวที่กลายเป็นกระแสฮือฮาบนโลกโซเชียลมีเดียอยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งเป็นพฤติกรรมของรัฐมนตรีหญิงครับ รัฐมัธยประเทศของอินเดียนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องนี้มีการแสดงถึงพฤติกรรมนะครับออกมาอย่างไม่เหมาะสมอย่างมากครับ รวมไปถึงมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักด้วย ซึ่งเรื่องราวและรายละเอียดต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาบนโลกโซเชียลมีเดียก็ได้เกิดกระแสการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากกรณีที่สื่อต่างประเทศอย่าง Times of India ได้ระบุถึงเหตุการณ์ที่นางกุสุมเมเดเลรัฐมนตรีอาวุโสด้านกระบวนการยุติธรรมวิศวกรรมสาธารณสุขและการปศุสัตว์ประจำรัฐมัธยประเทศซึ่งแสดงถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมโดยมีคลิปเหตุการณ์ที่นางกุสุมนั้นใช้เท้าเตะเด็กชายขอทานที่นั่งหมอบพนมมืออยู่กับพื้นโดยคลิปดังกล่าวมีความยาวร่วมหนึ่งนาทีซึ่งจะเห็นถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนายกรัฐมนตรีหญิงรายนี้ซึ่งถูกจับตามองจากสังคมบนโลกโซเชียลมีเดียเป็นอย่างมากซึ่งก่อนหน้านี้นั้นนางกุสุมก็เคยตกเป็นประเด็นทางสังคมมาแล้วอย่างต่อเนื่องซึ่งนางกุสุมเพิ่งถูกประณามอย่างหนักต่อกรณีการดูถูกชาวนาในช่วงเวลาที่ผ่านมาอีกด้วย
अरे ये तो हमारे यार बिल्कुल जुट जाओ। अरे ये तो हमारे यार बिल्कुल जुट जाओ।
ทั้งนี้คลิปวิดีโอดังกล่าวแสดงให้เห็นว่านางกุสุมเดินผ่านป้ายรถประจำทางซึ่งเป็นบริเวณที่เด็กชายกำลังอยู่ในท่าทางที่ก้มกราบและขอร้องให้รัฐมนตรีหญิงรายนี้บริจาคเงินเพียงหนึ่งรูปีหรือประมาณห้าสิบสตางค์แต่แทนที่นางกุสุมจะช่วยเหลือเด็กชายรายนี้เธอกลับใช้เท้าเตะที่ศีรษะด้วยความไม่พอใจหลายครั้งก่อนที่เธอนั้นจะเดินขึ้นรถยนต์ส่วนตัวไปอย่างหน้าตาเฉยและภายหลังที่นายกรัฐมนตรีหญิงรายนี้ขึ้นรถส่วนตัวไปบอดี้การ์ดของเธอจึงดึงตัวเด็กชายขอทานรายนี้ออกจากพื้นแล้วไล่ออกไปจากบริเวณดังกล่าวในเวลาต่อมา
ครับท่านผู้ชมครับแน่นอนนะครับจากเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็ได้กลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมโลกโซเชียลมีเดียอย่างแน่นอนครับซึ่งเราจะได้ไปติดตามเรื่องราวนี้กันต่อนะครับในช่วงของรายการเกาะติดประเด็นร้อนนั่นเองและช่วงนี้นั้นหมดเวลาลงแล้วครับพบกับผม Nisit Ketkaew ได้ใหม่ในครั้งต่อไปกับข่าวที่มีการกดแชร์และก็กดไลค์กันมากที่สุดในขณะนี้ในรายการ Zap Social สวัสดีครับ